ตอนนี้พา สาย YouTube สาย FC มาดูแตงโม ไร้สารพิษของพี่แล้ว ลูกของ ป้ายวนบ้านบุ ตอนนี้รถเขารอมาเก็บแล้ว นี่จานธง อาจารย์ธงเก็บดูมาอีกลูกนี้ แตงโม ไร้สารพิษอันนี้แปลงที่หนึ่ง แตงโม ของพี่เลว บ้านน้องกระต่ายบ้านน้องกระต่ายตาย บ้านประทัดบุ บ้านน้องกระต่ายตายตำบลประทัดบุ อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ เอาเราทงอยู่มาโชว์ได้ไหม แตงโมไร้สารพิษ รสชาติหวานอร่อย หลวงพ่อวัดป่าทน้อยพาหลวงตะทงมาเยี่ยมชม ไร่แตงโม หวานกรอบอร่อย
ตัวใหญ่ ลูกใหญ่
ตัวใหญ่ลูกใหญ่ กันปีแผลวะเหรอ เนี่ยมีแต่ลูกเยอะแยะเลย ก็ไร่ของ สวนของพี่เลว จะปลูกพืชแบบผสมสารอ่ะอยู่ต่อปีอ่ะกันมั้ง แตงโม จินตรา นี่เอากันต่อ นี่ตอนนี้ก็รถเขามารอเก็บเกี่ยวแล้วรอ นี่ก็แตงโมแปลงที่สอง ลูกก็เยอะแยะ นี่ เป็นสวนแตงโมของ พี่แล้วลูกของป้ายวนบ้านบุ อันนี้ก็ วันนี้เห็นรถมาจอดอยู่ สงสัยจะ เก็บวันนี้แหละ เนี่ยแตงโม พันจินตรา ก็สวนผสมสารของพี่เลวมีปลูกกล้วยปลูก มะละกอ ปลูกมันแครอท ปลูกมะพร้าวน้ำหอมนี่ทุ่งนา ที่ยังไม่ได้ เกี่ยวข้าวตอนนี้ก็ ปลูกแตงโมถึงหน้า <coughs> ให้ดูแตงโม ลูกเยอะแยะเลยนี่ แตงโมไร้สารพิษสายบุญสายทูบคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยรวยรวยจ้า